ฮัลโหลสวัสดีครับจากช่อง จ่าใจ YouTube เอ็ม หนึ่ง M วัน ครับผม วันนี้เสนอตอน ได้มิตรใหม่ครับ
ครับก็ขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นมาบอก
โซ่มาเลยครับเนี่ย
ว่าหันก็เริ่มไป
โอ้หลังอ่านอย่างนี้เลยไอ้หนูเอ้ย
เรื่องนะครับเด้อ ใครว่างจากการจากงานก็ ไปพัฒนาวิทยา
เจอมิตรใหม่แล้ว
เด้อโรงเรียนเพราะว่าลูกหลานของเฮาก็สิได้เปิดเทอมแล้วไปตัดหญ้าตัดโย
สวยจังเลยหลังอ่านด้วย
แต่งกิ่งไม้กิ่งไหลตัดหญ้าเบิ่ง
ตัวผู้ตัวเมียแหละโอ้ตัวเมีย
ทำความสะอาดร่วมกัน เพราะว่าช่วงนี้มันก็
ตัวนั้นตัวผู้ครับนะ
โรคโควิดก็กำลังระบาดนะครับเราเพิ่งก็สิฆ่า พ่นยาฉีดยา
ครับไผ่ส้มบรรยากาศ
ฆ่าด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับเนาะ
รอบทุ่งนาของบ้านนาขามครับที่อ้อมอ้อมไปเลยภูครับ
เพื่อทำความสะอาดบ่ว่าจะเป็นโต๊ะ
ล้อมไปเลยภู
เก้าอี้
ภูเขา
ประตูหน้าต่างมือจับต่างๆตั้งแต่เชื้อโรคก็สิติดอยู่หั่น
อุดมสมบูรณ์ครับน้ำท่า ธรรมชาติจังซี่ครับ ยังหลงเหลืออยู่นะครับผมก็ว่ามันสิบ่มีอีกแล้วแถวนี้ครับ
พ่นยาฆ่าเชื้อซะก่อนนะครับเนาะ ค่อยๆกัน นักเรียนก็ไปนำกันนั่นแหละนักเรียนก็ได้เรียน
ผมก็สวนยางครับผม
ผู้ปกครอง
นี่ก็เขาเลี้ยงปลาละมั้งนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งครับกุ้งฝอย
ก็ไปซอยกันนะครับเนาะซอยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ โรงเรียนกับโรงเรียนบ้านเฮา
ถนนเส้นหลังบ้านนาขามครับผมทางไป
ซอยกันเฮ็ด
โรงเย็นทางไปมุก
ครับ ก็ คือที่มีเรื่องประชาสัมพันธ์ไปแจ้งใครนี่เนาะครับเนาะ อย่าไปเรื่องเด้อครับเด้อที่ผมบอกไปแล้วนะหนึ่งน่ะ
เอาเบิ่งพระเอกนางเอกเข้ามาเลยครับ
ม่วน
บ่ย้านนะครับมาเดี๋ยวผมบอกเข้ามารู้เรื่องครับผม
อันหนึ่งกับประชุมมาแล้ว
สุดสัวมาสิว่ากัด
อันหนึ่งกับมืออื่น
กับเป็นมิตรกันแล้วครับผม
ไปพัฒนาโรงเรียนร่วมกัน
ขอบคุณครับไปแล้วครับ
ครับ